เจอคนอะไรเงี้ยเพราะว่าครั้งแรกเลยที่พาไปกองนางก็ตกใจนางก็ร้องไห้เพราะฉันก็เลยแบบโอ๊ยตายแล้วต้องแบบพาให้มาเจอแบบคนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เขาดูสงสัยไหมครับว่าแม่กำลังทำอะไรอยู่นะตอนนี้กำลัง
คิดว่าเหมือนจะรู้นะแต่ไม่เคยเปิดทีวีให้ดูไม่เคยแบบเปิดโทรศัพท์ให้ดูแต่
อ่าฮะ
เขาคิดว่าพาไปกองเขาน่าจะรู้ว่าแบบ อันนี้แม่ชนะอะไรอย่างเงี้ยทำงานอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเว
เขายังไม่รู้จักคำว่าดาราหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบหมายความว่าก็คงเวลาที่เขา ผ่านเจอบิลบอร์ดผู้หญิงสวยเขาจะบอกมาโมมาโมแล้วก็บอกไม่ใช่ลูกอันนี้ พี่อ้ำพี่เบลล่าพี่ชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือนางเห็นผู้หญิงนางก็จะชี้แล้วบอกว่ามาโมมาโมอะไรอย่างเงี้ย
เขาได้เห็นบรรยากาศการทำงานของเราแล้วใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เห็นพอเขาเห็น
ใช่
ก็รีบมาดู
จะบอกว่าแบบเขาชินแต่ก็จะมีบางรายการที่แบบถ้าเป็นไฟแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วถ้าสมมติแบบทีมพูด5 4นางก็จะตกใจนางจะช็อกอะไรอย่างเงี้ยนางเป็นเด็กแบบไม่ชอบคนพูดเสียงดังใช่ไหมคะ หันไปใช่ไหมคะชอบเสียงดังไหมคะ เฮ้ยตกใจงงค่ะ
เออ จริงๆแล้วแบบเราอยากให้เขาซึมซับตรงนี้ไปด้วยหรือว่ายังไง
คือจริงๆไม่ได้อยากให้ซึมซับว่าแบบอยากให้เข้าวงการบันเทิงแต่อยากให้ไม่กลัวคนอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้ชินไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าณตอนเนี้ยเขาก็ใกล้จะ2 ขวบแล้วแต่ด้วยแบบจริงๆเราก็ไม่ค่อยได้พาไปไหนมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า จริงๆมันก็ใกล้ละพอหลัง2 ขวบอะไรเงี้ยก็ อะไรนะ เจ๊เกลอ๋อพาไปเจอเจ๊เกลมา
อ๋อเจ๊เกล
คือหลายคนก็ถามนะว่าทำไมไม่พาไปเจอกันสักทีเราบอกว่าอ๋อบ้านไกลค่ะคือไปแล้วเจ๊เกลก็ต้องมี take a nap นี่ก็มี take a nap ถ้าเวลามันไม่ตรงกันบางทีเวลามันเด็กอ่ะมันจะแบบเจอกันแบบ ยากอะไรเงี้ย
ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าอยากจะผูกพันอยากจะคุยกับเจ๊เกลหรือ
ทำไมอะคะ
เอาเข้าไปก็ได้นะคะ
เขาสื่อเลยเหรอลูก อ่ะมีอะไรอยากพูดบ้างคะ
อยากไปหาเจ๊เกลเหรอคะ
ฮะ แต่ตอนเจอเจ๊เกลก็ช็อกนะ
อ่า
ไม่เคยแบบไม่เคยอุ๊ยอะไรค่ะไม่เอาไม่ทำลายค่ะลูกโอเคค่ะ bye bye ค่ะมาโมทำงานก่อนนะ bye bye โอเคค่ะสัมภาษณ์แม่ต่อโอเค
แต่เขาเป็นคนที่ไม่เขินกล้องไม่กลัวกล้อง
ไม่เขาชอบ
ค่ะ
เขาชอบ
ไม่ introvert ใช่ไหม
introvert ไหม บางครั้งคือบางทีเราก็ยังไม่รู้ว่าลูกเราเป็นแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้ว่าแบบ เมื่อก่อนเลยอะ ด้วยความที่แบบไม่ค่อยได้ไปเจอข้างนอกเสียงดังรู้ว่าเขาจะตกใจกับเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยเริ่มชินแต่คิดว่าเด็กมันต้องใช้ความเคยชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะไปมะม่วงอยู่ไหมคะ
จะบอกว่ามะม่วงอ่ะไม่ จมูกไม่แค่จมูก มะม่วงอ่ะจะบอกว่าเขาเป็นเองเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาคิดเองเพราะว่า คุณยายชอบไปแซวเขาฝรั่งหน้าฝรั่งป๊าป๊าเป็นฝรั่งแล้วมีวันหนึ่งเขากินฝรั่งเขาสอนว่าเนี่ยลูกกินฝรั่งอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยเข้าใจว่าฝรั่ง แล้วเขาก็เข้าใจว่าแบบอ๋อป๊าป๊าเป็นฝรั่งคือแบบผลไม้แล้วบอกเราเลยอาล่ะเขาก็เลยคิดว่าเขาว่าอยากเป็นมะม่วงอะไรเงี้ยคือเข้าใจว่าแบบเขาคงคิดเองว่าเขาแบบอ๋อในเมื่อป๊าป๊าเป็นฝรั่งเขาก็เลยจะเป็นมะม่วงอะไรเงี้ย
อ่า
ตอนลูกเราเริ่มเป็นมีมแล้วยังไงดีคะคุณแม่ happy ไหมคะคุณพ่อโอเคหรือเปล่า
จริงๆคิดว่าแบบนี่มันก็ลูกใช้ได้เลยนะ <laughs> คือแบบ คือบางอย่างอะอยู่บ้านอะถ้าสมมติถ่ายวิดีโอตลอดเวลาคือจะรู้เรื่องว่านางเป็นคนตลกคือเรื่องตลกอะเราไม่ได้ act เราไม่ได้แบบบอกให้ใส่อะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบรู้สึกว่านางเป็นคนแบบ acting ไม่รู้เอามาจากไหนครั้งแรกในชีวิตตอน6 เดือนที่ให้กินผลไม้ แล้วไม่ได้ให้กินผลไม้เปรี้ยวนะแต่หน้านาง
อ่า
คือแบบเป็นเด็ก acting แบบ งงอะเกินเบอร์อะไรเงี้ย
คนคอมเมนต์ว่านี่คือลูกสาวของดีดี้ไง
ใช่ค่ะเราก็เลยบอกว่านี่ ตอนเอ๊ะดีดี้ยังอยู่ใน DNA คือแบบมันเหมือนส่งต่อคือจริงๆคือแบบเขาเป็นเด็กที่แบบเราไม่เคยสอน acting ว่าต้อง acting ไงเพราะจริงๆโดยส่วนตัวอยากให้เด็กเป็นเด็กที่ธรรมชาติที่สุดอะไรเงี้ยเราไม่ได้ใส่ว่าแบบอยากให้แบบรักการแสดงหรืออะไรอยากให้เป็นธรรมชาติแต่แบบเรื่อง acting อะไรเงี้ยมันอยู่ในสายเลือดจนแบบคุณย่าเขาคุณพ่อเขาอะไรเงี้ยทุกคนเห็นแล้วก็งงว่าแบบฉันรู้แล้วว่าลูกจะเหมือนใครอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าได้มากี่เปอร์เซ็นต์คะ
จะบอกเรื่องความจำได้คุณพ่อมาเรื่องการแสดงออกได้คุณแม่อะไรเงี้ย
คุณพ่อโอเคไหม มีคนอกหัก
คุณพ่อขำบางเรื่องก็เข้าใจบางเรื่องก็ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแต่แบบขำในแบบ acting แล้วก็เวลาที่แบบได้ของกินนั้นจะแบบเย้เย้ดีใจดีใจอะไรคือแบบ acting มากอะไรเงี้ย
แล้วคุณพ่อโอเคไหมคะลูกเป็นไวรัลในโซเชียลเดี๋ยวเพราะบางทีฝรั่งอาจจะแบบอยากมี
โอ้ตอนแรกนี่คือเริ่มแรกเกิดนี่คือเรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่แบบเราต้องเข้าใจเขาและเขาก็ต้องเข้าใจเราคือตอนแรกอะเราเข้าใจเขาคือเขาอะไม่ฝรั่งเนาะเขาจะไม่อยากให้ลูกออกโซเชียลหรือแบบ อะไรคือเขาเป็นคน privacy มากเขารักกันแบบ เป็นแบบทุกอย่างเป็นส่วนตัวมากอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเราเข้าใจเขาแล้วพอเรามีลูกเขาก็อยากให้เรา respect นั้นด้วยซึ่งเราบอกว่าเราเข้าใจซึ่งตอนหลังเขาก็ ยอมเองเขาก็บอกฉันเข้าใจนะว่าเธอแบบเป็นดารา คือเมื่อก่อนเขาจะบอกว่าเธอจะทำอะไรเรื่องของเธอเลยแต่พอลูกอะค่ะมันตอนนี้มันเจอกันคนละครึ่ง อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็พูดกับเราว่าโอเคตอนเนี้ย จะทำอะไรอะฉันเข้าใจนะว่าเก็บ moment ความน่ารักของลูกแต่ถ้าวันหนึ่งลูกพูดได้แล้วลูกต้องการอะไรเธอต้อง ให้เกียรติลูกด้วยสมมติถ้าสมมติแบบลูกเป็นคนที่เหมือนฉันแล้วไปโรงเรียนแล้วเพื่อนบอกเธอไปนี่มาหรอเธอทำนี่มาหรอแล้วเพื่อนแบบ ลูกไม่ได้อยากที่จะแบบให้คนอื่นรับรู้ชีวิตเขาอะเราก็ต้องแบบไม่โพสต์ลูกนะถ้าวันที่แบบลูกพูดได้แล้วลูกรู้ว่าลูกต้องการอะไรอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคแฟร์นะตอนนี้ก็คือเราทำได้คือเราควบคุมว่าเราจะไม่ลงอะไรที่มันน่าเกลียดที่เวลาที่เขาย้อนกลับมามองแล้วเขาจะบอกว่าแบบทำไมหมาโมลงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะ เคารพในความเป็นแบบมนุษย์ของลูกเหมือนกันไม่ใช่แบบว่าเอาลูกมาทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าอะไรควรโพสต์อะไรไม่ควรโพสต์แล้วรู้บ้างว่าเมื่อก่อนเราก็คิดว่าแบบเราคงแบบไม่ได้โพสต์บ่อยแต่วันที่ไอแบบโพสต์อะค่ะแล้วไอไลฟ์อะไรเงี้ยมีคนพูดว่าแบบเชื่อไหมคะว่าแบบทำงานหนักเจอเรื่องเครียดๆมาทั้งวันเลยอะได้เห็นคลิปเลอาแล้วแบบมันมีรอยยิ้มมีความสุขมันย้อนกลับไปว่าแบบอ๋อเหมือนตอนที่เรานั่งดูคลิปแบบลูกของดาราคนนึงแล้วเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันน่ารักจังเลยจนเราแบบนั่งถ่ายไปเรื่อยๆมันมีความสุขอ่ะมันเหมือนแบบเราก็เลยย้อนไปว่าโอเคถ้าวันนี้เลอายังสร้างความสุขได้ว่าแบบเวลาที่เราลงแล้วทำให้แบบคนเหนื่อยๆมาแล้วคลายเครียดเราก็รู้สึกว่าแบบโอเคเราก็ยินดีเพราะว่าไอเชื่อว่าเด็กก็จะมีช่วงวัยของเขาเพียงช่วงสั้นๆที่แบบทำอะไรก็น่ารักไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าแบบถ้าช่วยให้คนแบบรู้สึก happy ขึ้นจากการทำงานกับการที่แบบไปเจอเรื่องอะไรที่แบบมันแย่ๆมาอะไรเงี้ยก็ยินดีค่ะที่ได้แบบโพสอะไรไป
แต่มองแล้วลูกเราคงไม่ introvert แบบว่าไม่อยากให้คนอื่นรับอะไรแบบนั้น
ยังตอบไม่ได้ค่ะยังตอบไม่ได้ว่าจะ introvert หรือว่า extrovert เพราะว่า เขาเป็นตัวของเขาเองเด็กอะสุดท้ายเป็นตัวของเขาเองคือเราไม่สามารถไปบอกเขาว่าลูกต้องกล้าแสดงออกเหมือนคนอื่นนะหรือลูกต้องแบบเก็บตัวเพราะว่า ความเป็นเด็กนะตอนนี้ยังเด็กเกินไปบางวันเขาก็ happy เขาก็ชอบค่ะเจอคนแต่ถ้าคนมาแบบรุมเขาเขาก็จะตกใจมันก็เป็นสิทธิ์ของเด็กที่เด็กเขาจะต้องรู้สึกปลอดภัยก่อนเขาถึงจะแบบอยากที่จะเล่นด้วยอะไรเงี้ย
อย่างตอนนี้คือเรายกกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเขายังไงคะวิ่งเข้าหาเลยไหมคะ
ก็มีบ้างว่าแบบจะขอดูแต่บังเอิญว่าแบบเราเองเวลาอยู่กับเขาอะเราก็ไม่เล่นโทรศัพท์ เพื่อที่จะไม่ให้เขาขอดูเพราะว่าเขาก็อยากรู้ว่าหมาโมทำอะไรคนเล่นโทรศัพท์เขาทำอะไรกันเขาก็จะอยากมาดูเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากที่จะให้เขาเราพูดว่าไม่ค่ะก็แปลว่าเราต้องไม่เล่นด้วยอยู่กับเขาอะไรเงี้ย
จริงๆฟังก์ชันในโซเชียลค่ะมันดึงตัวตนหรือว่าสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็นจากลูกเรามันออกมาด้วยไหมพี่ไอ
โอ้ถ้าสมมติดึงนะจะบอกว่ามันอีกเยอะมากเพราะว่าเด็กอ่ะเขาทำอะไรที่มันแบบตกใจได้ตลอดเวลาบางทีแบบเอ้าทำไปแล้วแล้วเราเองเราก็ไม่ใช่คนแบบ จะบอกว่านี่คือพยายามแล้วเราไม่ใช่คนหยิบโทรศัพท์ตลอดเวลาชีวิตส่วนตัวเราก็ไม่ได้แบบโอ้เป็นคนลง story อะไรชีวิตเราอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นน่ะกับเลอาอะไรเงี้ยค่ะบางทีแบบเขาทำไปแล้วเราก็แบบโอ้พลาดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่บางอันแบบเขายังทำต่อเราก็รู้แล้วว่าเขาจะมา way นี้อะไรเงี้ยก็จะได้ถ่ายเก็บไว้
ที่เห็นบอกว่าคุณพ่อ privacy มากแสดงว่าจะไม่ได้คงจะไม่ได้เห็นภาพครอบครัวหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
คือ
แบบ official
เอาจริงๆเรายังไม่รู้แต่ไม่ได้แบบโอ้เก็บไว้เพื่ออะไรไงแต่เราก็มีรูปคือเข้าใจไหมคะว่าแบบอย่างเวลาคุยเงี้ยเราก็มีรูปภาพ family ของเราใส่กรอบไว้ที่บ้านซึ่งเราคิดว่า มันก็สำคัญและจริงๆสถาบันครอบครัวก็เป็นสำคัญแบบในเมื่อเราเป็นครอบครัวค่ะเขาก็เข้าใจว่าเราทำงาน เขาก็ respect เราเราก็ต้องเข้าใจเขาว่าเขาเป็นแบบไหนแล้วเราก็ต้อง respect เขาเพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวค่ะมันเป็นสิ่งที่แบบสำคัญแล้วก็เข้าใจคนภายนอกนะที่แบบอยากเห็นเราเข้าใจเลยแต่แบบ ขอทำหน้าที่ภรรยาที่ดีในการ respect สามีว่าสิ่งที่เขาต้องการแต่ถ้าเขาบอกว่าฉันไม่เคยปกปิดตัวหรือว่าฉันเดินห้างกับเธอฉันใช้ชีวิตกับเธอ ชีวิตจริงมันสำคัญกว่าโซเชียลไหมซึ่งมันสำคัญกว่าซึ่งในชีวิตจริงเราไม่ได้ต้องการเรียกร้องอะไรอีกเลยคือมันสมบูรณ์แล้วสำหรับในชีวิตจริงของเราอะไรเงี้ยในโซเชียลมันอาจจะไม่ใช่เหมือนกับคู่อื่นที่ทำแต่เรารู้สึกเราไม่ได้ขาดอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
สำหรับพี่ไอเลอาใช้คำว่าดาราสาวได้เลยไหมคะตอนนี้เป็น
influ ละกันค่ะอย่าเพิ่งเรียกอย่าเพิ่งให้เครดิตเป็นดาราอะไรเงี้ยเอาเป็น influ ค่ะชอบรีวิวค่ะรีวิวหนมถ้วยหนมกล้วยหนมไทยอะไรเงี้ยถ้าหนมไทยรับรีวิวหมด
อ่าพรีเซนเตอร์ล่ะคะพรีเซนเตอร์ต่าง
พรีเซนเตอร์โอ้รับได้ก็ถามไปแล้วว่าวันนั้นว่า ของใช้ในบ้านรับไหมรับ ของกินรับหมดแล้วบอกค่าตัวเท่าไหร่1 บาทแล้วบอกอ๋อเหรอแล้วถ้าไม่ใช่1 บาทจะเอาค่าจ้างเป็นอะไรมะม่วง ไปติดตามได้ใน TikTok คือแบบนาง ถามตอบแล้วว่ารับรีวิวไหมเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวแบบยัดเยียด product ให้นางบอกนางรับแลกกับมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย
Inner คุณแม่ให้ผ่านนะ
inner ได้คือมันตลกแบบเวลาเขาชอบเขาเป็นคนแบบ แล้วรีวิวจริงใจมากนะรีวิวที่จริงใจบางอันคือแบบชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเด็กอะคุมยาก
พี่ไอค่ะลูกเราน่ารักขนาดนี้มีแผนที่สองไหมคะ
ก็อาจจะเนี่ยนี่ก็โดนสะกิดมาเหมือนกันว่าแบบเธอต้องมีคนที่สองแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ ชาด้วยคุณสามีด้วยฝั่งแม่ค่ะคุณย่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบอยากให้แบบมีมากกว่าหนึ่งคนซึ่งตัวเราตอนแรกเราอยากมีสองคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ด้วยพอมันผ่านมาเราเข้าใจคุณแม่ทั้งหลายเลยนะคะ ขี้เกียจค่ะจริงพวกเธอมันเหนื่อย คือพอเราพูดว่ามันเหนื่อย แต่มันก็มีความสุขมันก็ไม่อยากแบบว่าพอพูดว่าเหนื่อยเดี๋ยวจะหาว่าบ่นอะไรเงี้ยเราไม่ได้บ่นนะแต่แบบ โอเคเราคิดว่างานวงการที่เราทำแบบมันหนักละแต่พอเราได้ทำหน้าที่แม่อาชีพเนี้ยมันหนักแล้วเราแต่เรามันมีความสุขแล้วมันอยากเต็มใจทำแล้วก็แบบโอ้โหนับถือ หัวอกความเป็นแม่ที่แบบ เมื่อก่อนเลยอะคิดว่าแบบใครทำอะที่บอกว่าปั๊มนมทุก3 ชั่วโมงอะเราไม่รู้ว่าแบบอ๋อนี่คือทุกคนหรอไม่มีใครแจ้งให้ทราบก่อนไม่จริงๆคือเราคิดว่าอ๋อใครจะทำก็ได้ใครไม่ทำก็ได้เปล่าจ้ะทุกคนต้องทำจ้ะถ้าเธอไม่ทำอะเธอจะเจ็บตัวมากคือมันเป็นการทำที่แบบมันเป็นธรรมชาติของร่างกายที่เธอต้องเอาออกไม่งั้นเธอจะเจ็บเธอจะเป็นไข้เธอจะทรมานเลยต้องตื่นมาเอาออกทุก3 ชั่วโมงแล้วก็บอกอ้าวนึกว่าใครทำก็ได้ใครไม่ทำก็ได้คือฉันต้องทำเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้มีคนแจ้งให้ทราบรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบถึงเวลานั้นมัน ทุกคนก็แบบผ่านกันมาได้อะไรอย่างเงี้ย
กี่ปีคะ
อะไรนะคะ
ปีหน้าเลยไหมคะ
เดี๋ยวดูก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยดูก่อนแต่ก็ยังไม่อยากแบบพูดเยอะเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบมันธรรมชาติเนาะแบบไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มาหรือว่ายังไงอะไรเงี้ยแต่เอาเป็นว่าแบบ จริงๆก็ถ้ามันเป็นครอบครัวใหญ่และอีกอย่างหนึ่งอะเลอาเขาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบโอ้ยฉันไม่อยากไปแล้วเขาดื้อจังเลยเขาเหนื่อยคือมันไม่มันมีความสุขมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบโอเคถ้าสมมติเราเป็น family ที่ใหญ่ขึ้นมันก็ดีแต่ถ้า มันไม่ใช่เขาไม่มา แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ถามเรื่องการใช้ชีวิตการทำงานตอนนี้คือไอซ์ใช้ชีวิตที่ไหนเป็นหลักอยู่เมืองไทย
กรุงเทพทุกคนคือตอนนี้ทุกคนแบบอ้าวเธอไม่ได้ไปภูเก็ตแล้วเหรอ พักภูเก็ตไว้ก่อนคือคุยเวลาคุยกับสามีว่า ด้วยแบบเราจับมือกันแล้วบอกว่าเรากลับกรุงเทพกันเถอะ <laughs> เพราะว่าแบบสุดท้ายเราชอบภูเก็ตมากนะแต่ควรแบบเราควรเราตอนบินไปทำงานบินไปกลับมันเหนื่อยเกินไปอะไรเงี้ยแล้วก็ ด้วยแบบภูเก็ตอะฝนตก <laughs> พูดตรงๆว่าแบบว่าฝนตกบ่อยมากแล้วเราก็แบบเรา ทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็ออกไปนอกบ้านลำบากอะไรเงี้ยก็คุยกันว่าสุดท้ายใจเราก็เป็นเด็กกรุงเทพค่ะอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าขอกลับมากรุงเทพก่อนแล้วบ้านคือตอนแรกที่ย้ายไปภูเก็ตอะพอบ้านที่กรุงเทพเรายังไม่เสร็จ แล้วเราคิดว่าถ้าเราจะต้องอยู่ที่ไหนเนี่ย ตอนคลอดลูกออกมาเราก็อยากอยู่ที่มันอากาศดีๆแบบโอ้โหภูเก็ตคือแบบสวรรค์มากไม่มีมลภาวะแบบทุกอย่างมันแบบเรายังคิดเลยว่าเลอาเป็นเด็กแบบมีอารมณ์ดีอย่างนี้ได้เพราะแบบแรกเกิดเขาอยู่กับธรรมชาติเสียงนกเสียงคลื่นทะเลอากาศดีแบบ โหยังคิดอยู่ถ้ามีคนสองฉันต้องไปคลอดที่นั่นอีกหรือเปล่าเพราะว่ามันได้บรรยากาศที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถึงเวลาคุณแม่ก็อยากเจอเพื่อนคุณแม่ก็ยังอยากทำงานสุดท้ายคุณแม่ก็ยังอยากที่จะแบบตอนนั้นบินไปกลับทำงานอ่ะเหนื่อยมากแล้วทุกคนบอกว่าเธอเหลืออะไรอ่ะเราบอกอ๋อ เอาสังคมค่ะ แล้วบินไปอิตาลีคืออิตาลีเนี่ยก็จะแบบ plan ว่าทุก summer ที่นู่นก็จะไปเจอคุณย่าที่นู่นอะไรเงี้ยก็จะแบบ แล้วดิฉันก็มีรายการที่ต้องบินกลับมาแล้วทุกคนบอกบินกลับมาจากอิตาลี เธอได้อะไรอ่ะ เอาสังคมค่ะคือณตอนนั้นอ่ะแต่คือ base อยู่เมืองไทยค่ะจะให้ตั้งแต่แบบก่อนที่ต้องตัดสินใจว่าจะมีน้องอะจับมือกับสามีว่าขอถ้ามีลูกอะขออยู่เมืองไทย10 ปี เพื่อที่ว่าได้อยู่ใกล้คุณตาคุณยายแล้วก็เราเชื่อว่าแบบในเมื่อเขาเป็นคนไทยอ่ะการปลูกฝังความเป็นคนไทยมันควรจะเริ่มตั้งแต่เด็กถ้าสมมติไปโตเมืองนอกกลับมาปลูกความเป็นไทยอาจจะยากหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบณตอนนี้อยากให้เขาแบบได้ความเป็นไทยแบบเราคิดว่าแบบความเป็นไทยมันเป็นอะไรที่แบบ มีเสน่ห์แล้วก็ไปที่ไหนคนก็รักอ่ะ
แปลว่าน้องเลอาก็เรียนที่นี่
ค่ะตั้งใจว่าแบบอย่างน้อย10 ปี นี่จะสามีบอกเหลืออีก8 ปีนะ
แต่ว่าสามีอยากกลับบ้าน
จริงๆเขาชอบประเทศไทยมากค่ะเขาบอกว่าแบบประเทศไทยแบบเขาชอบเขาเลือกที่จะอยู่ประเทศไทย
ประเทศไทยเป็นหลักด้วยใช่ไหมคะ
เขาเลือกที่เขาจะมาอยู่ประเทศไทยก่อนที่จะเจอกันก่อนที่จะมีลูกคือเขาชอบคนไทยชอบประเทศไทย ค่ะ
นี่8 ปีแม่ก็คือเกษียณแล้วก็ไป
โอ้ยเราก็รับปากไปอย่างนั้นแหละถึงเวลาเราก็ดิวได้ไหม ตอนนั้นเราก็จับมือกันไปก่อนตอนนี้มันยัง8 ปีเราก็ค่อยว่ากันพอใกล้สัญญาจะหมดเดี๋ยวเราค่อยดิวใหม่ ง่ายๆ
แต่ลูกสองมันต้องรีบมีนะเพราะว่ามันเหนื่อยมาก
ด้วยอายุว่าแบบ ด้วยอายุเลข 4แบบก็ไม่รู้ว่าจะมาง่ายหรือเปล่าอีกอะไรอีก
แต่คราวนี้นะ1 2 1 2